By the way Podcast
Presented by MELANGE ใหม่ กันแดด MELANGE Butter Glow เอส พี เอฟ ห้าสิบ สักได้แล้ววันนี้
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสงคำและ By the way Podcast นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังฟัง By the way Podcast ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสนคำ แล้วก็ Podcast อี พี ที่ สิบแปด นะคะ ก็คือเรื่องของมีชื่อ topic ว่า Mindset แบ่งเบาความเหนื่อยได้จริงหรอ โอ้โห topic นี้นะคะ Mindset เนี่ยต้าต้องเกริ่นไว้เลยนะคะ ภาษาไทยเนี่ยจะแปลว่าแนวคิดนะคะ เผื่อน้องๆหนูๆฟังก็ว่า เฮ้ย เอ๊ะ คำว่า mindset ภาษาอังกฤษ แต่ภาษาไทยนี่แปลว่าอะไร นั่นก็แปลว่าแนวคิดนะคะ สำหรับ อี พี เนี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ยก case study มาจากที่ไหนอะไรยังไงเลย ยกออกมาจากตัวต้าดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมี เอ่อ เอ่อ เคสประกอบเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็หลายคนคงจะตั้งคำถามว่า เออ มัน มันหายเหนื่อยได้จริงหรอ มัน มันแบ่งเบาความเหนื่อยได้จริงหรอนะคะ คือก่อนอื่นต้องบอกว่า mindset เนี่ย เป็นสิ่งที่เอาจริงนะ นักธุรกิจเนี่ย ถ้าสมมติจะประสบความสำเร็จ หรือว่าการใช้ชีวิตของคนปกติของเราเลยเนี่ย การที่มี mindset ที่ดีเนี่ย เรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะวิน อ่า ที่จะชนะ ที่จะเข้าเส้นชัยได้เลย ที่จะประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของ ถ้าสมมุติเราคิดดี เราคิดแบบ โอเค เราคิดแบบ ไม่ต้องเอาถูกเอาผิดนะ คิดแบบว่า โอเค คลิก เหมาะในการทำสิ่งนั้นสิ่งเนี้ย แค่นั้นก็คือจบแล้วนะคะ ก็คือแบบมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ แต่วันไหนที่เรามี mindset ที่ไม่ดี หรือการมี mindset ลบอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่เหมาะ แล้วก็เหมือน มันเหมือนเป็นบล็อกที่ เอ่อ เราเป็นบล็อกที่เรา แล้วเราเป็นตัวจิ๊กซอว์อะ แล้ว แล้ว แล้วลงบล็อกแล้วมันไม่เข้ากันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าคนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะมี mindset ที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มองโลกในแง่บวก แล้วมันเกี่ยวอะไร ที่จะแบ่งเบาความเหนื่อยนะคะ คุณลองคิดภาพตามวันนี้ชีวิตคุณแบบเจอ เขาเรียกว่า external เอ่อ ก็คือเจอสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ย ไม่ดีมากๆ อ่า คุณลองคิดดูว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกอะไม่ดีมากๆตอนที่คุณอยู่ โอ้โห มีป้าข้างบ้าน มีนู่น มีนี่ เอ่อ มีเสียงรบกวน อ่า มี toxic อะไรต่างๆแบบเยอะแยะมากนะคะ แล้วคุณก็ยัง stay อยู่ตรงนั้น คุณมีแนวคิดว่าโอเค คุณยังอยู่ตรงนั้นอยู่ มันจะเป็นยังไงบ้างคะ มันคงเหนื่อยมากๆเลยนะคะ มันคงเหนื่อยมากๆที่เราจะอยู่ตรงนั้น ที่ที่มัน ที่ที่มันเรารู้แล้วว่า เราทำยังไงมันมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะไม่โตอะนะคะ แต่ถ้าสมมุติคุณลองเปลี่ยนมุมมองมี mindset อีกแบบหนึ่งคือ mindset mindset ที่ควรที่จะเป็นแนวคิดจริงๆ เฮ้ย สิ่งแวดล้อมก็เหมาะนะ เราไม่ควรอยู่ตรงนั้น เราควร move ออกไป โอเค เมื่อคุณ move ออกไปปั๊บ สิ่งที่คุณจะเจอคือเออไม่มีเสียงป้าข้างบ้านที่จะทำอะไรก็ได้ อ่า ไม่มีเสียงดัง ไม่มีเสียงรบกวนเสียงอะไรพอที่จะได้คิดงานอะไรนู่นนี่นั่น โห คุณหายจากการเหนื่อยเลยนะ ต้าบอกเลยว่าคุณหายจากการเหนื่อยเลยนะ นี่คือเคสสั้นๆ แต่ถ้าสมมุติว่า โอเค เอาง่ายๆเลย ถ้าสมมุติวันนี้คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วมีแนวคิดมี mindset ลบ อันนี้ต้าเจอบ่อยมาก ในการใช้ชีวิตในการขับเคลื่อนชีวิตแล้วมี mindset ลบ เหนื่อยมากนะคะ จะเหนื่อยมาก เหนื่อยตรงไหน เหนื่อยตรงที่แบบ เรามองอะไรสิ่งแรกที่มองเลย ลบไปก่อนเลย สิ่งแรกที่มองเลยคือลบไปก่อนเลย ก็คือแบบ อืม เรื่องนี้มันยาก <coughs> เรื่องนี้มันยาก แล้ว แล้วพยายามแบบ เออ ก็มันยากอ่ะ มันยาก เออ ก็ไม่เห็นใครทำได้นี่ มันยาก คุณก็จะปิดหูปิดตาไม่รับฟังแล้วก็ไม่ทำมัน สิ่งนั้น สิ่งนั้นแรงจูงใจไม่เกิด ความประสบความสำเร็จก็ไม่เกิดนะคะ ความสุขก็ไม่เกิด นิพพานไม่เกิด แต่ถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกว่า โอเค mindset คุณมาแบบเหนือ mindset บวก เฮ้ย ไม่เป็นไร เรายังต้องลอง ลองสักตั้งดู ต้องลองทำดู อ่า อ่า ลอง ลองดู ถ้าวิธีนี้ไม่ได้ ก็วิธีใหม่ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ คุณจะเห็นสองมุมมองนี้เลยว่าแบบ อีกมุมมองหนึ่ง mindset ลบเจอทางตัน อีกมุมมองหนึ่ง mindset บวก ค่อยๆทำ แล้วทำอย่างแยบยลมีความสุข นี่ที่ต้าจะเห็น ต้าจะบอกว่า เนี่ย mindset ทำให้คุณเบาได้จริงๆ ทำให้คุณวางได้ ทำให้คุณปล่อยได้ แล้วทำให้คุณต่อสู้กับปัญหาได้นะคะ จริงๆแล้วการมี mindset ลบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เราจะทำให้เราไม่มีความสุข แล้วคุณจะเห็นว่าคนที่มี mindset ลบส่วนใหญ่จะทำอะไรแบบเก้ๆกังๆ ไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จนักนะคะ เพราะงั้นแล้วคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะคิดแนวบวกและสิ่งนั้นนะคะ mindset เป็นตัวสำคัญมากที่จะวัดว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหม และมันเป็นสิ่งที่แบ่งเบาความเหนื่อยให้คุณได้จริงๆ ไม่งั้นลองอยู่กับ mindset บวกดู แล้วคุณจะอยู่กับ mindset ลบไม่ได้ แล้วคุณสามารถสังเกตตัวเองเลยว่าชีวิตคุณดีขึ้นยังไงนะคะ แล้วมันเบาลงยังไง โอเคนะคะ สำหรับกีตาร์ณัชชาแสนคำวันนี้กับ อี พี ที่สิบแปด Mindset แบ่งเบาความเหนื่อยได้จริงหรอ ขอลาทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
By the way Podcast.
Presented by MELANGE.